สวัสดีครับ บุญมี Channel ครับ วันนี้ จะพาไปเดินตลาดนะครับ ประมาณ เจ็ดกิโลครับ เดินทางจากที่พักไปครับ ตลาดเป็นตลาดชุมชนครับ ตลาดตำบลนะครับ ประจำวันอังคารนะครับ แล้วก็มีวันพฤหัสด้วยครับ ไปดูครับว่าตลาดชุมชนวันนี้มีอะไรกินครับ ผมเดินทางประมาณเจ็ดกิโลครับไปดูครับ เจ็ดกิโลผ่านไปครับ ถึงแล้วครับผม แป๊บเดียวครับ ไม่นานครับขับรถต่างจังหวัดครับ ไม่มีรถครับปลอดภัยดี โอเคพาดูตลาดกันครับ
ของเฮาคือบ่ได้ขายหลายแท้
แกงเพื่อใหญ่นี่
แกงยอดอ่อน
บ่ ผมจะบาท
สาบานอายุบ่
เอาเอาตรงนึงครับ
แซ่บเลย
มันไปหาลาดลาบปลามองเลยเนาะมีได้มื้อนี้เนาะลาบปลาเนาะ
บ่ให้นางลูกมันเอาแม่เอาพรมาโหลด
เดี๋ยวเสียลูกมัน
สาบาทนี่เนาะ
จ้า อ่ะนี่ละจังหลาย
ครับผมหลายคนเดียวแล้ว <laughs> นี่เลยครับ
เป็ดแล้วก็บัว
อ๋อถุงจักบาทครับส้มผักนี่เอาถุงนึงครับผม เสือเนี่ยเสือเดียวเนี่ยครับผม นั่นแหละ ครับ ครับบ้าครับมาเขิน
มะเขือยี่สิบจ้ะ
ตรงนึงครับ
เลือกเลยนะคะ
เลือกเลือกเนาะสำเดียวไปแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าใหญ่นี่นะ
เก้าบาท
เอาแล้วเนาะเอามามามาเสริม
เจ้ากล้าม
อืม
ได้ก็จะเอาไว้
อืม ห้าบาท สามบาท บักใหญ่หนึ่ง <laughs> ครับเอามาคิดแห้งสามบาทครับ ครับพริกแห้งสามบาทครับ ครับ ต้นหอมไม่เท่าไหร่ครับมัดเท่าไหร่ มัดมัดละสิบบาทนะครับ มัดหนึ่งครับ สิบบาท <laughs> มันจะมาฮอดเฮิร์นนะเนาะอ่า ครับผม ครับโอ้มาผู้เดียวเนาะ คนเดียวครับวันนี้ <laughs> หิวหนักเลยครับ เน้นผักครับ เนื้อเล็กน้อยครับ <laughs> เงินเดือนจะหมดแล้วครับผม ก็เลยเน้นแต่ผักครับ กลับไงครับวันนี้กลับมอเตอร์ไซค์นะครับนะ มอเตอร์ไซค์ ประจำตำแหน่งเราครับไปกลับกลับกลับ จากแดนอีสาน บ้านเกิดเมืองนอน กลับครับกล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 ับที่พักกันครับผม ชมบรรยากาศนะครับ <laughs> ริมทางครับภูล้อมบ้านเราครับเจ็ดกิโลถึงครับแป๊บเดียวไป กันต่อ กลับจากตลาดแล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วรีวิว สินค้าที่ซื้อมาก่อนครับต้นหอมนะครับ ภูมิใจนำเสนอมากนะครับต้นหอมนะครับผมโอ้ ยี่สิบบาทครับเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม เยอะนะครับเนี่ย ต้นหอมนะครับใบมิ้นท์นะครับใบสะระแหน่นะครับต้นหอมผักชียี่สิบบาทนะครับ แกงขี้เหล็กนะครับคุณภาพนะครับแกงขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวแกะชิมดูครับน่าจะอร่อยยี่สิบบาทมะเขือนะครับโลละยี่สิบครับ อ่า นี่ก็ สิบบาทนะครับผม <laughs> ผักกาดดองนะครับไม่ใช่ผักกาดดองต้นหอมดองนะครับผม ผักเสี้ยนด้วยครับ แกงนี่ก็ <laughs> แกงยอดอ้อยยายว่าแกงยอดอ้อยนะครับผมนี่แกงยอดอ้อยนะครับ แกงยอดอ้อยยี่สิบบาทนะครับโอ้ เยอะมากเลยครับนี่พริกครับผมยี่สิบบาทเยอะครับ มีหัวละยี่สิบครับใหญ่มากเลยครับโอ้ บ้านนอกเราครับเอาอะไรมากมายครับผมมีแค่นี้แหละครับผม ถูกครับของถูกของชีพถูกครับรายได้เราก็น้อยก็ว่ากันไปครับตามบริบทวิถีชีวิตครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวข้างหน้าก็จะพาไปรีวิวตลาดอีกตำบลหนึ่งครับอันนี้คือตลาดตำบลป่าไร่ครับมุกดาหารเราโอเคครับเดี๋ยวลองแกะตัวนี้ชิมดูก่อนครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ อ่ะภูมิใจนำเสนอมาครับแกงยอดอ้อยนะครับผมแกะออกมาแล้วแบ่งได้สองถ้วยนะครับ ให้เยอะมากครับแกงยอดอ้อยเราโอ้ไม่รู้ว่ายายได้กำไรหรือเปล่าแต่ยายบอกว่ายายหาเองนะครับผมอ่ะลองชิมดูครับแกงยอดอ้อยนะครับได้สองถ้วยเลยครับแบ่งออกมาแล้วเอ้า นี่ก็คือยอดอ้อยนะครับผม ยอดอ้อยนะครับผมเอา ยอดอ้อยที่แบบ อ้อยที่เขาตัดนะครับผมมันโปะมันออกมันถอดยอดออกมาใหม่นะครับเราก็หักตรงนี้แหละมาแกงนะครับผม ลองชิมดูครับ ชิมดูครับผม อืม very good อร่อยมากครับผม ยี่สิบบาทครับผม ซื้อยายเหอะ ดีกว่าแกงเองครับ ดีกว่าไปหา ไปหายอดอ้อยมันลำบากมากเลยนะครับผม กว่าจะได้มันแต่ละยอดเนี่ย เนื้อต้นอ้อย ใบอ้อยบาทมื้อเท่าไหร่นะครับผม แล้วกว่าจะแกะยอดออกมาอีก กว่าจะแกงอีกนะครับผม ซื้อกินนะครับผม ยี่สิบบาท อร่อย ชัวร์แน่นอน ตลาดป่าไร่ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ
แกงยอดอ้อยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบุญมีChannel ขอบคุณครับ